ลานกะแล่นน้ำกับบ่ทันทะลีทะลี พวมแต่ได้ยินเสียงรถไม่ตู้มา เอาเอาเอากินข้าวอยู่กำลังป้อนข้าวแรงเพิ่น
คือเก่าหั่นแหละ
น้ำน้ำบ่เปลืองเนาะมื้อนี้
เออมันหนาวเด้บ่ค่อยได้กินน้ำปานใดมัน
หนาวแฮง โอ้ยฉันว่าลมเบิดมือเบิดเว้นเอาซื่อ ประตูบ่เห็นบ่ว่าอันหลังกะสีอันว่าอยู่บ่องกันดาทางลงน่ะว่ะ
ไหน
จนสิปิวน่ะเพลิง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 อยู่
มันบ่ได้ทางเบิ่งมัน
เอาเอากินข้าวยังบ่ทันได้กินน้ำเด้ ว้าวโธ่ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือมาลมโพดลมโพแท้เนาะ ลมผลึกพล่ำแท้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดยสบายดีสบายดีป้าดุงเด้อ พบพ้อกันอยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้ป้าดุงเอ้ย เปิดภาพมาก็เห็นคนน้อยดินขี้ตม เปิดเตอร์คักแน่เนาะ <laughs> มื้อนี้ลมลมมื้อนี้พี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะมึงแน่ ต้นไม้ต้นตอก งาไผ่ ใบไม้ใบตอกปลิวเพลิงเพลิง พากันมาหน้ามื้อนี้ป้าดุงเอ้ยเนาะพุ่นน่ะ อ่าเห็นบ่บักปุกมาดิดน้ำเป็นโมนะ เออบักปุกมาดิดน้ำเป็นโมเลย บ่หนาวบ่ลูกลมซ้ำบ่หนาวบ่
มา
โอ้ยแก้วเห็นหยังเสื้อแม่ใส่ให้ สวยมากแล้วแก้ออกจนเบิด เออดินคักนะบัดนี้เนาะ ระวังถึกเสือเด้อได้อาบน้ำแต่เว้นได้ ได้อาบน้ำเย็นอยู่หน้าเลยได้ อานนท์ เด้อมา มา เอาเอาเอามันสิดมแก้มแล้วเอา ยังว่าปุ๊กฮะ ยังวะ เอ้ย ดินน้ำอนนท์บ่อานนท์มาดินน้ำมื้อนี้สบายดีป้าลุงนะลูก สบายดีป้าลุงอยู่
วัยรุ่น
เฮ็ดหยังลูกอันนั้นน่ะ ดินขี้ตมบ่นั่นแน่แนวมันสิหนาวแล้วเฮ็ดให้มือแตกแล้ว ลมซ้ำมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะมาถ่ายบรรยากาศอยู่หน้าให้ป้าลุง เบิ่งนำกันมาเบิ่งมาชม อากาศยามลมยามหนาว จนว่าฮอดวันที่เก้าเดือนสองวันที่ใดๆพี่น้องเอ้ยก็ยังหนาวอยู่เนาะ อืม
อยากอื่นวันที่สิบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดย วันที่สิบแดเฮ็ดหยังบาดนี่
ไม่เชื่อ
ไปโรงเรียนเออ มื้อน่ะวันที่สิบเป็นมื้อไปโรงเรียนหลังจากที่หยุดหลายมื้อเนาะ หยุดตั้งแต่ ก่อนพุธจีนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าโรงเรียนเพิ่นเรียนน่ะเป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียนจีนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นโรงเรียน อ่าจีนเพิ่นสอนภาษาจีนนำภาษาลาวนำเนาะ แล้วก็สามภาษาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยหยุด ก่อนกุดจีนพี่น้องเอ้ยโรงเรียนอานนท์น้อยเนาะสบายดีเด้อป้าดุงเนาะสบายดีอีกเทื่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยมื้อนี้พาอานนท์น้อยมาดิ้นอยู่นาป้าดุงเอ้ยเนาะ มาดิ้น ตอนแรกเพิ่นว่าสิมาดิ้นนำแม่ตู้แต้นตู้อ้วนแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อไปโรงเรียนแล้วเนาะ ก็เลยว่าสิพาเพิ่นมาดิ้นนำตู้เต้นกับตู้อ้วนมื้อนี้เนาะสบาย ยังอีกดนหั้นนะพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้มานาเนาะ เพราะว่าถ้าได้ไปโรงเรียนแล้วก็ ประมาณสิบ เอ้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งจังจังได้มาบัดนี้พี่น้องเอ้ยถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์พู้นแหละ มาโหลดตู้อ้วนกับตู้เต้นไปนาซ้ำ ไป หน้าดงพี่น้องเอ้ยนะอยู่ อยู่ไร่มันพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปไร่มันว่าซั่นซะเนาะ ไปไร่มันแล้ว บ่เห็นซ้ำ อยู่สองคนแม่ลูกคือเก่า ผู้คนน้อยก็กำลังเฮ็ดหยังอันนี้ลูกเฮ็ดหยัง กำลังเฮ็ดหยังวะ กิจกรรมบ่ก่อนไปโรงเรียนบ่
จำ
มีการบ้านอยู่บ่อานนท์น่ะลูกจื่อได้อยู่บ่
เด็ก
การบ้านนั้นก่อนเฮาสิหยุดโรงเรียนหั้นใดมีมีครูให้ การบ้านมาเฮ็ดอยู่บ่ลูก
เนี่ย
เฮ็ดแล้วเบิดแล้วบ่ จะว่าปึ้มเอาไปเขียนเล่นแล้วจ๊ะ
หมดเลย
เบิดแล้ว โอ้ซำได้ไปโรงเรียนใหม่ได้ซะนี่เนาะมื้ออื่นนี่ได้ซื้อปึ้มพร้อมได้นี่ ซื้อปึ้มใหม่พร้อม
เอ้ย
หยังลูก มื้อนี้ก็ลมลมเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะ อ๋อจ้ะพู้นน่ะ ลมให้กว่าว่าเดือนสิบสองเนาะ ขนาดว่าเดือนเดือน เอ่อเดือน เดือนสองสิเข้าเดือนสามวันที่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังลมเสยอยู่ มันปีนี้หนาวหนาวเฮิงปีนี้พี่น้องเอ้ย อืมอย่าให้เปื้อนอันเสื้อผ้าเด้อเด้อ ถ้าเปื้อนเสื้อผ้าน่ะมันหนาว มานาบ่บ่มีหมู่ ดินขี้ดินเสาะขี้ดินทราย อยู่เฮือนมีหมู่อยู่อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะหมู่กะ หมู่กะเท่าเลิกเรียนพู้นแหละเพราะว่าหมู่เข้าโรงเรียนก่อนหมู่เนาะ เพิ่นบัดหยุดเหิงกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย หยุดสิบปลายมื้อ หยุดสิบปลายมื้อหยุดตั้งแต่ก่อนกุดจีนเนาะ มื้ออื่นนี่แหละสิได้ไปคือเก่ามื้ออื่นนี่ คนน้อยสิได้ไปเฮียนคือเก่าแล้ว เย้ ดีใจบ่คือแนวใดเดี๋ยวนี้ ฮะ <laughs> สิได้ไปเฮียนแล้วดีใจอยู่บ่หรือ <laughs> บ่ดีใจโอ้ยเนาะ มาเปิดน้ำเข้าสวนก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แปลงทางน้ำเพิ่นเข้ามาสวนก่อน เปิดน้ำเข้าสวนมา ให้ต้นไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีตู้พอตู้เราบ่ได้ส่วนหลายเราบ่ได้อยู่เถียงเนาะ แต่เก่าก็มีแต่ตู้อ้วนเปิดเข้ามาพี่น้องเอ้ย ไปให้เพิ่นช่วงนี้เนาะ ไก่เลยพี่น้องเพิ่นมาสะอันขี้พุ่นมาตันทางน้ำเนาะ น้ำมันกระไดมา กกมะขามกกผักคะพี่น้องเอ้ย เปิดน้ำให้เพิ่นไหลเข้ามาแบบนี้เลย เจ้าถิ่นพี่น้องเอ้ยมาแล้วผมมาเล่นน้ำเลย ไก่สะทางน้ำหมดพี่น้องเอ้ย เอามาโซะให้น้ำมาก่อน สะทางน้ำหมดเลย ค่ะพี่น้องเอ้ย เริ่มก่อยแล้วค่ะกันเนาะ ค่ะใหญ่ ไก่ ตัวการ ลักกินหมักแตงก็แม่นเพิ่น มาหาซะอันขี้ดินตันคลองน้ำก็แม่นเพิ่น อืม เนี่ยตันท้องน้ำไม่ได้ตู้อ้วนเปิดยามใดนะมันไปคาเดียวกูพี่น้องน้ำมันไปแต่สายนั่น ขาอยู่ทางนี้มันโดด ก้อยเนาะบ่ได้กินน้ำ เบิ่งมาหาสะตันบ่ได้นี่ มาหาสะตันทางน้ำบ่แล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยลมดีๆเลยมื้อนี้เนาะ อ้าวพายุเข้าอีกแล้วพายุหนาวเข้าอีกเลย ลมอูเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะลมเบิดมื้อเบิดเว้นมื้อนี้ค่ะ ลึกว่าลมพี่น้องเอ้ย หนาวกลับมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นดอกหมากม่วงกะ โซเป็นโซอยู่หมากม่วงไข่พี่น้องเอ้ย ฮะผู้น่ะไม่ตู้เรามาแต่สอนกุ้ง ได้บ่ อาบน้ำเลยนะเนาะ แล้วแรงเลยนะมื้อนี้ <laughs> เบิ่งหาโอ้ โอ้ไวอยู่ได้ซะนี่เนาะ
ยังไม่ได้ล้าง
อืมได้เอาน้ำเฮาอันน้ำสะอาดเฮานี่มาล้าง ล้างมึงอยู่ฮะ อืมโอ้พอดีกินบาทหนึ่งเนาะโอ้ไวเติบเนาะพี่น้องเอ้ย อืมแบบแบบเอาแบบได้บ่ได้ล้างเฮาฮุบเอาลูกบ่
เก็บเอาก็ได้ค่ะมันหลายเก็บเนาะ
อืม อืมมืดมืด
เก็บมันหาเลยขึ้นเลยขึ้นมาเลย
อืม ตู้ยองคิวพี่น้องเพิ่นพาแต่สวน มาแต่สอน มาเบิ่งอัน เบิ่งยอดตำลึงเมื่อลวกกินก่อนยังยังอยู่ว่ายอดตำลึงนี่ น้ำมันตู้อ้วนพี่น้อง มื้อนี้พาบ้านลุงเลาะเบิ่งหน้าพี่น้องเอ้ย ลมอากาศดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้นกล้วยตู้อ้วน ดอกมะม่วงปีนี้ถือว่าดกขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมะม่วงเนาะ ดอกมะม่วงพี่น้องเอ้ย ดกดก อันนี้จะเป็นมะม่วงใหญ่เนาะ ถือว่าดกขนาดเลย มะม่วงไข่ก็ดกดกพี่น้องเอ้ย โดนๆมาเทื่อนึงแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้อันเป็น ว่าติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องนี่ ยังบ่ทันได้ว่าติดหมากร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังเสี่ยงอยู่เนาะเพราะว่าผลยังบ่ทันได้โห้ย ดอกมะม่วงเลยปีนี้พี่น้องเอ้ย เป็นอันปานแรกนะ กินเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นสิบกว่าหมากอันนี้ปานที่สอง ปานที่สองตัวนี้พี่น้องเอ้ย เป็นพ่อโม พ่อมอันโมหลายๆต้นเนาะ คือสิย่างหลายอยู่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ปานแรกเป็นสิบกว่าหน่วยเบิดแล้วเนาะ กำลังว่าสิเตรียมโตเมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้อ้วนกับตู้เต้นมาแต่ให้พอดี ลานกะแล่นน้ำกับบ่ทันทะลีทะลี พวมแต่ได้ยินเสียงรถไม่ตู้มา เอาเอาเอากินข้าวอยู่กำลังป้อนข้าวแรงเพิ่น เฮ้ย
โบ โบมันกินเล็กน้อยไอ้โบมันกินเล็กน้อยไอ้โบมันกินเล็กน้อย
กินข้าวแรงกับอัน กุ้ง ตู้ย่องคิวเราไปสอนกุ้งแล้วยิบให้ยิบหนึ่งพอได้ขวยเพิ่น
นะ
นะ
อืมเอาพื้นมานำเลยติ
แม่น
เอาสบายดีสองเท่าเด้
สบายดี
อ
นี่แล้วก็มาแต่ให้
โดย กำลังมาแต่ให้
มาแต่ให้แต่สวนคือเก่าอันนะ
น้ำน้ำบ่เปลืองเนาะมื้อนี้
หนาว
เออมันหนาวเลยบ่ค่อยได้กินน้ำมันใดมัน
<laughs> หนาวเฮ้ โอ้ยฉันว่าลมบดมือบดเว้นเอาซื่อ ประตูบ่เห็นบ่ว่าอันหลังกะสีอันว่าอยู่บ่งกันดาทางลงน่ะว่ะ
นุ่นอย่าเฮ็ดท
ไหน
จนสิปิวได้เพลิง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 อยู่
าน นุ่นอย่าเฮ็ด
มันบ่ได้ทางเบิ่งมันบ่มีเวลาไปเบิ่ง
ว้า
เฮ็ดทานโลดนะ
มัน
โอ้ยเฮ็ดได้เดี๋ยวนี้จะโมเมนต์ลายมือพู
วันหน้าก่อน
ประตูเอาคนมาไว้ก่อนลูกมึงแน่
เจ้าพี่พี่
ว้าเครือบ่อันนี้มันยังอันนี้
เออคือก็ได้
เออเอามาเฮ็ดอันทานนี่บ่
แม่น
นี่
มันได้พันมันได้ติได้ตัดได้บ่
ไม่ได้ เออ ครับ
มากินไหนได้ลูก
ไม่นิกไม่น้อย
เอามาเด็กใส่เตาแล้วก็
เอามาแต่ให้ผู้พี่น้องเลยเนาะ
พี่พี่พี่
เออ
มา
เอ้าเอ้าเอ้า
เอาเอากินข้าวยังพันได้กินน้ำเด้
อ่าล่างก้อนก้อน
<laughs> ปู บักโปอีปุกกะพากันแล่นต้อนเนาะ
กูมา
เป็น
เออ
ตายย่านว่าเหยียบ นุ่นแล่นโป๊บน้ำกับท่าน อ้าคำมาได้เริ่มหนาวได้นุ่นได้บาทนี่
เริ่มหนาว
เกี่ยงกิน
อ่า
แล้ว
แน่ไปจักอ่ะน่ะกินตากินตี
อ่าไปพันถือกกไม้กินคนบ่
เออสงสัยอยู่แล้ว
เอาแต่ย่าน
<laughs> ไม่กินคน
<laughs> พันถือกกไม้กินคนมันก็เป็นตุ่มเป็นตอแล้วแล้ว
ไม่เกี้ย เออ
เพิ่นบ่ให้บายกูจัก
เออคนมาหายบายไปจักคนอ่ะ แม่นไปจักไม่ตู้รถไปบายมันแม่นดีไปจักอะดิ
<laughs>
คนมาหายบายไปจักอะดิบ่
ใส่นะ
ไปไป
ไปเมื่อลูก
เอามาพี่มา
อ่านตกได้ดิ
อ่าเอามาไว้ตู้เลย
เมื่อย่างเมื่อพอตู้ยังเพื่อเอาไม้ลงได้คำได้
เออเอาไม่ลง
กินข้าวอิ่มแล้วตอนแรกว่า
เพื่อ
ยังโมมาง่ายบ่ว่าจะมานั่นป้อนข้าวแล้วเมื่อป้าแล้วว่าเนาะอานนท์ หนึ่งข้าวให้เรียบร้อยเลยนะฮะ หนึ่งเรียบร้อยข้าวกันยังแต่ว่าบ่บ่มีแนวกินนั่นแหละลวกผักตำลึงตำลิงไว้ <laughs>
ไปลูกไป
อานนท์บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะบ่มีแนวกินเนาะนนท์เนาะ อานนท์ไปโรงเรียนน่ะยังว่าเออแล่นไป
วันยังลูกบ่อื่นนี่
อ่าตลาดเลย
วันยังบ่อื่น
โอ้โหจังว่าวัน วันจันทร์เชียว
วันจันทร์
เอ
<laughs>
อย่าบอกแม่
อ เออจะบอกแม่โอ้ประตู
เอ อ เป็นวันที่สิบสกเป็นวัน เข้าโรงเรียนอนุนแล้วสกลูก
วันที่ห้าบุเป็นวันที่สิบ
มื้อนี้นะวันที่เก้ามื้อนี้นะมื้ออื่นวันที่สิบ ฮอดกำหนดเข้าโรงเรียนคนน้อยแล
วันที่ห้าได้มือ้ไรน่ะ
ว หึ
วันนี้วันที่ห้าบ่
บ่ผ่านมาหลายมื้อแล้วลูก ไปเมื่อน้ำตู้ได้ไปเฮาเมื่อแล้วบาด เพื่อขี่รถเมื่อบ้านอีก แล่นทะลีทะลีว่าจะได้ขี่รถ <laughs> ประตูแก้พื้นไหม
ฮัลโหล
<laughs> ประตูเอาพื้นลงก่อนลงเลย
ฮัลโหล
ไปเฮาบัดนี้เตรียมโตเมื่อหนาวได้อลูกเอ้ย ลมเบิดมือเบิดเว้นเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อานนท์เอ้ยจบคลิปอยู่ลูก จบคลิปอยู่บอกป้าลุงอยู่ ดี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 ๆเฮ็ดได้ได ไปกันแล้วเด้อพ้อกันใหม่เชียว บายบายน้ำนะแม่ บายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อป้าลุงคลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี่ก่อนถ่ายตั้งแต่เช้าจนค่ำเลย <laughs> เปิดบ่แม่นเช้าเนาะตั้งแต่บ่ายโมงพี่น้องเอ้ยเปิดน้ำเปิดน้ำใส่สวนแล้วก็จนค่ำเลยหอดเวลาเมื่อเลยมื้อนี้ก็มาเผานาให้แม่ตู้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ป้าดุงเบิ่งอยู่ไฮ่อยู่นา ระวังได้ดอกระวังได้มุดได้ดอก เอาซะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้นำลาไปแล้วเนาะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้ออยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ